ไป
นะอ่ะ
ครับผม
งาน
ก็วันนี้ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน Beauty Gem กับ collab กับ ASAVA นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจจริงๆครับที่ได้มาเจอทุกคนได้มาร่วมงานงานนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับไม่อันนี้ไม่ได้ร่วมเดินแบบครับมานั่ง sitting dinner ครับ
ปกติเราเป็นคนชอบเครื่องประดับ accessory อะไร
เอ๊ะ
จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอยู่แล้วครับก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งได้มาใส่เครื่องประดับสวยๆแล้วก็ค่อนข้างจะมีมูลค่ามากๆก็จะไปไหนก็ค่อนข้างจะระวังมากครับตอนนี้ เสียวๆอยู่เหมือนกัน
ในชิ้นไหน
ก็เล็งไว้ว่ารอเผลอๆจะขโมยอยู่ 2-3 อัน ไม่ใช่ครับก็ดูๆอยู่ครับสวยๆทุกอันเลยก็อยากให้ทุกคนมา ร่วมชมร่วมดูด้วยกันนะครับว่าผลงานนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
อยากใส่สร้อยแบบเราเลย
ก็ถ้าใครอยากใส่สร้อยเท่ๆอย่างผมมีอ c เซสซอรี่เยอะมากไม่ใช่แค่สร้อยมีทั้งแหวนทุกเครื่องประดับทุกอย่างเลยนะครับก็เชิญที่นี่เลยนะครับที่เจมส์นะครับผม
ถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะปีนี้
ก็อบอุ่นนะครับปีนี้ก็แฟนคลับทุกคนก็อวยพรเยอะมากแล้วก็มีพี่ที่ทีมงานที่ถ่ายละครด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพี่สันพี่แอฟอะไรเงี้ยมาร่วมยินดีวันนั้นด้วยกันอวยพรวันเกิดก็ happy ครับก็ขอบคุณ สำหรับคำอวยพรทุกคนนะครับสำหรับแฟนคลับทุกคนที่อวยพรให้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ
นอกจากหลายๆคนผู้ใหญ่หรืออะไรชอบอวยพรเราแล้วในกองก็มี birthday surprise ใช่ไหม
ก็มีเซอร์ไพรส์ครับจริงๆก็ตื่นเต้นมากๆจริงวันนั้นวันเกิดก็ทำงานพอดีด้วยอะไรเงี้ยครับก็ แต่ก็เป็นวันเกิดที่ มีความทรงจำที่ดีอีกวันหนึ่งครับได้ทั้งทำงานด้วยเป็นวันเกิดของตัวเองด้วยแล้วก็ได้ผลงานที่ดีด้วยวันนั้นเป็นซีนที่ดีหลายๆซีนที่เกิดขึ้นในวันนั้นด้วยครับ
แปลว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับเรา
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วก็มีผลงานรออยู่ด้วยที่กำลังจะใกล้ on air ด้วยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีปูทางไปเรื่อยๆให้เราเดินขึ้นไป สูงขึ้นกว่าเดิมครับ
อย่างปีนี้เรามี ให้ตัวเองบ้างไหม
ไม่ได้มีเลยอ่ะของขวัญตัวเองก็อยากให้แบบทุกคนดูละครเราเยอะๆดีกว่าในของขวัญเราแค่นั้นเลยจริงๆอยากให้ทุกคนสนุกกับผลงานที่เราทำเพราะไม่ใช่แค่เราคนเดียวมีทีมงานของเราด้วยมีเพื่อนๆนักแสดงของเราหลายๆคนที่ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ครับ
อยากเขิน
อยากเขินสิเป็นนักข่าวอะ ถามต่อ
ทำไมทุกคนไม่ถามว่า
อะไรถามต่อ
ไปอ่ะพูดถึงละครต่ออะไรก็ได้ก่อน
ก็ตอนนี้ละครก็เข้มข้นมากครับใกล้จะ ถ่ายใกล้จะจบแล้วก็สำหรับสงครามสมรสนะครับทุกคนก็จะได้ติดตามผลงานของผมเร็วๆนี้ก็มีนักแสดงมากมายเลยครับอยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เออเห็นว่าเรื่องนี้คือแบบ มันยากและท้าทายสุด
ก็รับบทเป็นทนายครั้งแรกแล้วก็เจอกับพี่ชาคริตเจอกับพี่แอฟเจอกับหลายๆคนที่มากฝีมือมากๆก็ต้องทำการบ้านอย่างดีครับก็พยายามไม่เป็นตัวถ่วงพยายามสร้างสรรค์แล้วก็ ให้ทุกคนสนุกกับสิ่งที่เรากระโดดเข้าในโลกของสงครามสมรสให้มากที่สุดครับ
เริ่มปรับตัวได้หรือยังคะ
โอ้ยปรับตัวได้แล้วครับตอนนี้ปรับตัวแล้วก็ การถ่ายก็ค่อนข้างจะดำเนินการไปด้วยดีแล้วก็เร็วแล้วก็ มีคุณภาพแน่นอนครับ
กับเรื่องนี้เราตื่นเต้นขนาดไหน
ก็ตื่นเต้นนะครับเป็นบทที่ท้าทายมากจริงๆเรื่องนี้เราทำการบ้านเยอะมากทุกครั้งที่เวลาจะไปเล่นเป็นบททนายที่ขึ้นไปในศาลเนี่ยเราทำการบ้านนานมากๆด้วยคำบทของการเป็นทนายด้วยการว่าความด้วยการซักคนด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะ
บทใหม่
ยากครับแต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้วครับเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
จริงๆนี่คือเหนือเรื่องงานอีก
มากๆในชีวิตนี้ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้
สุดแล้วนะ
หินที่สุดแล้วสำหรับในชีวิตนี้ของการเล่นละครครับ
ได้มาเจอพี่แอฟด้วย
พี่แอฟน่ารักมากๆครับแล้วก็เป็น partner ที่ดีกันซึ่งกันและกันครับมีอะไรก็คอยถามกันคอยส่งกำลังใจให้กันเวลาเล่นถึงว่าเราจะไม่ได้เข้าฉากด้วยกันแต่ว่าถ้ามีซีนยากๆอะไรเงี้ยเราจะส่งกำลังใจให้กันสู้ๆนะอะไรเงี้ยครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอ แรกๆก็เกรงครับก็เกรงในความสวยของพี่เขาเกรงในความเป็นนางฟ้าเนอะเวลาทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวังตัวค่อนข้างจะมากกว่าเดิมไม่เหมือนกับอยู่กับเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยในแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ ประมาณ 70-80 แล้วครับ 70-80 แล้วก็ใกล้จะได้ดูทุกคนใกล้จะได้ดูเต็มที่แล้วครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเรื่องนี้รับรองครับสนุกแน่นอนครับ
นอกจากแบบเหมือนแบบดราม่าครอบครัวนิดนึงแฟนๆจะได้เห็นอะไรในเรื่อง
จริงๆได้เห็นความ เป็นกุ๊กกิ๊กมีอยู่แล้วครับมีกุ๊กกิ๊กอยู่แล้วแล้วผมเป็นได้เห็นความเป็นพ่อของผมแล้วกันอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เห็นความ
กุ๊กกิ๊กมีไหมเรื่องนี้
เป็นเหมือนต้นไม้ที่คอยป้องกัน ให้นกตัวนี้ไม่โดนทำร้ายดีกว่าเราเป็นคนคอยดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้สวยงามเจริญงอกงามแบบแข็งแรงดีกว่าครับ เรียกแบบนั้นดีกว่า
กับการกุ๊กกิ๊กกับพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะเขินไหม
เขินครับก็มีเขินเป็นธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็เวลาจะโดนตรงโดนตัวอะไรอย่างนี้เราก็แบบ ขอโทษนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอโทษ
ก็เขาหน้าทนุถนอมอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกว่าแบบต้องแบบขอโทษนะครับอะไรเงี้ยโดนตรงโดนตัวนิดนึงนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าผ่านไปด้วยดีเนาะ
ผ่านไปด้วยดีครับแล้วก็ดีมากๆด้วยผมเชื่อว่าดีมากๆสำหรับ ทุกสิ่ง
คือทุกอย่างไปที่กองถ่าย
เดี๋ยว
ตลอดเวลาเทอยู่แล้วครับคือทุกครั้งที่เรามีการถ่ายละครในคิวละครผมก็จะให้ละครก่อนทุกอย่างละครมาอันดับหนึ่งก่อนเลยครับ
ไปดูกันปีนี้เนาะฝากไป
แน่นอนครับก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับสงครามสมรสจะได้ดูในเร็วๆนี้แน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็ฝากสงครามสมรสทางหน้าจอช่องวัน31ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เมย์ลืมทุกอย่าง เมย์ลืมทุกอย่าง